สวัสดีครับ ในยุคที่ใครๆ ก็หันมาใส่ใจเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมกันมากขึ้นเนี่ยนะครับ หลายคนก็กำลังมองหาพลังจากธรรมชาติ เพื่อมาช่วยดูแลร่างกาย และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสมุนไพรตัวหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าชื่อเสียงระดับตำนานเลย และตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เข้ามาช่วยยืนยันสรรพคุณของมันด้วย นั่นก็คือเจียวกู่หลาน หรือที่รู้จักกันในชื่อ สมุนไพรอมตะนั่นเองครับ โอ้โห แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกถึงพลังแล้วใช่ไหมครับ คำว่าสมุนไพรอมตะเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มันมีที่มาที่ไปที่น่าทึ่งมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในสมุนไพรชนิดนี้ด้วยกันครับ สำหรับเรื่องราวของเจียวกู่หลานในวันนี้ เราจะไปดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นตำนานเลยนะครับ แล้วมาไขความลับทางวิทยาศาสตร์ที่ว่ากันว่าเหนือกว่าโสมซะอีก มาดู 5 ประโยชน์เด่นๆ ต่อสุขภาพ พร้อมเคล็ดลับการชง การเลือกซื้อ และที่สำคัญเลยก็คือ ข้อควรระวังครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของสมุนไพรอมตะกันก่อนเลย เรื่องราวของเจียวกู่หลานเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เริ่มต้นในห้องทดลองวิทยาศาสตร์หรอกครับ แต่มาจากเรื่องเล่าของหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกล ซึ่งเขาซ่อนความลับของการมีอายุยืนยาวเอาไว้ คือเรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยครับ ตอนที่มีการสำรวจสำมะโนประชากรในมณฑลกุ้ยโจวของจีน และเจ้าหน้าที่ก็ต้องประหลาดใจกันยกใหญ่เลย เพราะไปเจอว่าที่นั่นน่ะมีคนอายุเกิน100 ปีเยอะมาก พอทีมวิจัยลงพื้นที่ไปสืบหาความลับ ก็ไปเจอว่าชาวบ้านมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ทำเหมือนกันหมดเลย ก็คือการดื่มชาสมุนไพรท้องถิ่นทุกวัน ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่าเซียนเฉาที่แปลตรงตัวเลยว่าหญ้าอมตะครับ และเจ้าหญ้าอมตะที่ว่าเนี่ยก็คือเจียวกู่หลานที่เรารู้จักกันในวันนี้นี่เอง เอาละครับ จากตำนานเล่าขาน เรามาเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่า คำถามก็คือ อะไรล่ะที่ทำให้สมุนไพรชนิดนี้มันทรงพลังได้ขนาดนั้น และทำไมถึงถูกเรียกว่าโสมภาคใต้ ทั้งที่มันไม่ได้เป็นพืชตระกูลเดียวกับโสมเลยสักนิด คำตอบนะครับอยู่ที่สารประกอบสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซาโปนินครับ ซาโปนินเนี่ยมันคือสารประกอบตามธรรมชาติในพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ และที่สำคัญคือมันเป็นสารออกฤทธิ์หลักที่พบได้ทั้งในโสมและเจียวกู่หลานเลย เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของสรรพคุณทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ แม้ว่าเจียวกู่หลานจะเป็นพืชตระกูลแตง แล้วโสมก็อยู่อีกตระกูลหนึ่งเลยนะครับ แต่กลับมีสารออกฤทธิ์เป็นซาโพนินเหมือนกันซะงั้น ในเจียวกู่หลานเราจะเรียกมันว่าจิพีโนไซด์ส่วนในโสมก็จะเรียกว่าจินเซโนไซด์ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีคุณสมบัติหลักเหมือนกันเป๊ะเลยครับ คือเป็นสารที่ช่วยปรับสมดุลร่างกาย และนี่ครับคือจุดพีคที่ทำให้เจียวกู่หลานกลายเป็นดาวเด่นในวงการสมุนไพรเลย เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาไปเจอว่าในเจียวกู่หลานมีปริมาณสารซาโปนินที่ว่าเนี่ยสูงกว่าที่พบในโสมถึง 3-4 เท่า โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับความลับที่ทำให้มันทรงพลัง และเป็นที่จับตามองอย่างมากในแวดวงการดูแลสุขภาพ แล้วไอ้เจ้าสารซาโปนินที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง คือมันมีคุณสมบัติเป็น adaptogen ครับ adaptogen ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนเป็นเทอร์โมสแตทหรือเครื่องควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเราเลย คือถ้าอะไรในร่างกายมันมากเกินไป มันก็จะช่วยลด ถ้าอะไรมันน้อยไป มันก็จะช่วยเพิ่ม เพื่อให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะสมดุล หรือที่เรียกกันว่า homeostasis นั่นเองครับ พอเราเข้าใจหลักการทำงานของมันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า พลังในการปรับสมดุลของเจียวกู่หลานเนี่ย มันส่งผลดีต่อสุขภาพของเราในด้านไหนบ้าง ซึ่งหลักๆเลยนะครับ มี 5 ข้อที่โดดเด่นมากๆเลย ประโยชน์ข้อแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือเรื่องของการควบคุมระดับไขมันในเลือดครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มากๆเลยนะ ต่อสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดของเรา เจียวกู่หลานเนี่ยจะเข้าไปช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ LDL แล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็จะช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดี หรือ HDL ให้เราด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็จะไปช่วยลดความเสี่ยงของภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือด ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ ประโยชน์ข้อต่อมาก็คือความสามารถในการปรับสมดุลอีก 2 อย่างที่สำคัญต่อสุขภาพมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือความดันโลหิตแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดครับ สำหรับเรื่องความดันเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารที่ชื่อไนตริกออกไซด์ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดเราขยายตัวและผ่อนคลายทำให้ความดันโลหิตกลับสู่ภาวะปกติได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องน้ำตาลมันจะไปช่วยเพิ่มความไวของร่างกายต่ออินซูลินครับทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาล หรือผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ครับ มาต่อกันที่เรื่องของการชะลอวัยและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อันนี้แหละครับคือที่มาของชื่อสมุนไพรอมตะโดยตรงเลย เจียวกู่หลานจะไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อว่า SOD เจ้า SOD เนี่ยนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ร่างกายเราสร้างได้เอง มันจะคอยปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้ถูกทำลายจากความเครียดและมลภาวะต่างๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วในขณะเดียวกันมันก็ยังไปช่วยเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาวทำให้ร่างกายเราต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยครับ มาถึงประโยชน์ข้อที่ 4 ที่ผมว่าน่าจะถูกใจสายสุขภาพ และคนที่กำลังดูแลรูปร่างเป็นพิเศษเลยนะครับ นั่นก็คือการช่วยเร่งระบบเผาผลาญครับ คือมันทำงานโดยการเข้าไปเปิดสวิตช์หลักของระบบเผาผลาญในร่างกายเราที่เรียกว่า AMPK ครับ พอสวิตช์ตัวนี้ถูกเปิดปุ๊บ ร่างกายเราจะถูกกระตุ้นให้ดึงไขมันที่สะสมไว้ออกมา ใช้เป็นพลังงานมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยยับยั้งการสร้างไขมันใหม่ด้วยนะ ถือเป็นตัวช่วยจากธรรมชาติที่ดีมากๆสำหรับการดูแลน้ำหนักเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราทราบถึงสรรพคุณที่น่าทึ่งของเจียวกู่หลานกันไปแล้ว ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเราจะดื่มชาเจียวกู่หลานเนี่ยต้องชงยังไง เลือกซื้อยังไงถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยคือใช้น้ำร้อนแต่อย่าให้เดือดจัดนะครับ เอาสักประมาณ 80-90 องศาเซลเซียสก็พอ ใช้ใบชาแห้งประมาณ 1-2 ช้อนชาต่อแก้ว ก่อนจะชงจริง ให้เราเทน้ำร้อนลวกใบชาทิ้งไปก่อน 1 ครั้งเร็วๆครับ เป็นการปลุกใบชา จากนั้นก็เทน้ำร้อนอีกครั้ง แล้วแช่ทิ้งไว้แค่ 2-3 นาทีก็ดื่มได้เลย ซึ่งใบชาเดิมเนี่ยสามารถเติมน้ำร้อนชงซ้ำได้อีก 2-3 ครั้งสบายๆเลยครับ
และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ แม้ว่าเจียวกู่หลานจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังสำหรับบางกลุ่มเหมือนกันนะครับ การบริโภคอย่างปลอดภัยนี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย
ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือควรหลีกเลี่ยงเลยถ้ากำลังตั้งครรภ์ให้นมบุตร หรือมีโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง อย่างเช่นโรค SLE ถ้าใครกำลังทานยาละลายลิ่มเลือดอย่างวาฟาริน หรือแอสไพรินอยู่ ควรปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ และสุดท้ายคือควรหยุดทานอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนเข้ารับการผ่าตัดทุกชนิดครับ และสิ่งที่ต้องย้ำกันเสมอเลยก็คือ เจียวกู่หลานเป็นเพียงตัวช่วยเสริมที่ส่งพลังนะครับ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาทดแทนวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพได้นะ การทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ยังไงก็ยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
สุดท้ายนี้นะครับ การเดินทางของเจียวกู่หลานจากหญ้าอมตะในตำนาน จนมาสู่สมุนไพรที่ได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์ มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า หรือบางทีภูมิปัญญาโบราณนี่แหละ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับปัญหาสุขภาพในยุคใหม่ก็เป็นได้